นี่คือรถมินิที่ทั้งหล่อและแรงรวมอยู่ในคันเดียวกัน ด้านหลังผมนะครับกับ MINI GP Limited Edition ซึ่งผลิตมาเพียงแค่ สามพัน คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับ ทุกคันเนี่ยก็จะมี Serial Number นะครับที่แปะไว้ด้านข้างอย่างนี้ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว อย่างคันนี้ก็เลข สองสี่ห้าห้า ก็คือคันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า MINI GP เลือกใช้สี Racing Grey Metallic ซึ่งเป็นสีเทาที่ออกไปในโทนม่วงนะครับเพื่อให้เกิดความแตกต่างจากมินิรุ่นอื่นๆ และรถยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งสีเนี่ยผมว่าก็เพิ่งเห็นกับทางมินินะครับเพิ่งเอามาใช้เป็นเจ้าแรกนะครับมินิก็เลือกตกแต่งด้วย High Gloss Trim ทั้งหมดนะครับทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นคิ้วขอบกระจกนะครับมือจับประตูขอบไฟหน้าช่องฝากระโปรง แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีการเลือกใช้สีแดงในการตัดเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ตรงนี้คือโลโก้ GP นะครับเป็นโลโก้ที่บ่งบอกว่านี่คือ MINI GP แล้วก็ตรงซุ้มล้อนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าจะมีส่วนที่เป็นคล้ายๆซุ้มล้อแล้วก็เป็นปีกตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็น carbon forged ลายใหม่ล่าสุดของทางมินิด้วยนะครับก็จะเลือกตกแต่งตรงนี้ในซุ้มล้อหน้าแล้วก็ซุ้มล้อหลังเลย ให้มันดูแตกต่างนะครับมันก็ดูเหมือนอารมณ์เป็นรถแข่งนิดนึงนะ MINI GP ก็มากับล้อ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นล้อลาย Double Four Spoke นะครับเป็นสี่ก้านคู่ แล้วก็มากับคาลิปเปอร์เบรก John Cooper Works สีแดงตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคันนี้ก็มากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับสามร้อยหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งรถ sizing ขนาดนี้กับแรงม้าขนาดนี้ผมว่ามันต้องแรงมากๆนะครับด้านข้างก็จะมีการตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะครับเป็นการคาดของทางมินิมินิเนี่ยโดดเด่นเรื่องการเลือกใช้สติกเกอร์มากๆ รถทั่วๆไปเวลาไม่มีสติกเกอร์มันก็จะดูปกติ แต่มินิถ้าไม่มีสติกเกอร์อะไรเลย มันจะดูโล้นมากๆ คันนี้ก็ยังมีสติกเกอร์ที่แต่งด้านข้างนะครับเหมือนเดิมสำหรับตัว MINI GP แล้วก็อีกจุดที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือสปอยเลอร์ตัวใหญ่ๆตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ GP ตรงนี้นี่คือเอกลักษณ์ของ MINI GP รถที่มีแค่ สามพัน คันทั่วโลกและในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่ทราบมารู้สึกว่าจะได้โควต้ามาเพียงแค่ สามสิบ คันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอาจจะมีรถที่เป็นรถจากทาง grey market ผู้นำเข้าอิสระด้วยก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนหนึ่งสำคัญที่อยากให้ดูกันนะครับให้ดูด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ปกติแล้วมินิที่อยู่ใน body hatch สาม door เนี่ยก็จะมีเบาะหลังด้วย แต่ MINI GP เนี่ยเขาถอดเบาะหลังออก เพราะว่านี่คือรถสปอร์ตนะครับให้มันรู้สึกว่าเพื่อลดน้ำหนักตัวรถด้วย แล้วก็แทนที่มาด้วย roll bar ขนาดใหญ่สีแดงอันนี้นี่ครับอลังการมากสวยงามมากๆ ไฟท้ายก็ยังคอนเซปต์ของมินินะครับเป็น Union Jack เหมือนเดิมนะครับก็เป็นลายธงชาติอังกฤษนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันโอเค เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับเวลาเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยตรงเรือนไมล์เนี่ยก็จะขึ้นโลโก้ GP ให้เราเห็นด้วยนะสวยงามมากๆ ข้างในเนี่ยก็ก็ยังเป็น MINI hatch สาม door เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าตัวเบาะเองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเป็น bucket seat นะครับมีโลโก้ GP อยู่ตรงที่เบาะด้วยนะครับแล้วก็scuff plate ก็เป็นเนี่ยสีดำตัดด้วยโลโก้สีแดงของ GP เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับภายในมินิก็คงไม่ต้องรีวิวกันเยอะนะครับผมว่าหลาย ๆ ท่านก็คงเคยเห็นมินิเคยเข้าไปนั่งสัมผัสมินิอยู่แล้วว่ารถคันนี้มันน่าขับแค่ไหนมินิก็จะซ่อนตัวโลโก้ GP เอาไว้เยอะ ๆ เลยนะตรง paddle shift ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ GP อยู่ด้วยนะครับ